두 달 전 케이비에스는 캄보디아 리딩방 조직의 사안의 심각성을 전하는
수갑을 쳐놓고요.
토대로 특정한 캄보디아의 한 범죄단지에 직접 찾아가 봤습니다.
โอ้โหเขมรนี่จะสร้างศัตรูรอบด้านเลยแหละครับเนี่ยพอล่าสุดขนาดสื่อเกาหลีใต้ยังต้องรีบลงข่าวเลยนะครับว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่อันตรายสุดๆและเตือนชาวเกาหลีใต้ทุกๆคนว่าอย่าลิไปเหยียบที่นั่นโดยเด็ดขาดเนื่องจากมีชาวเกาหลีใต้หลายๆคนที่โดนลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่และเป็นประเทศที่อันตรายสุดๆแถมได้มีการลงพื้นที่ไปแฉด้วยตาตัวเองด้วยนะครับก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที่โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนฉ่าในโลกโซเชียลของทั้งคนเขมรและก็คนเกาหลีใต้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าในช่วงเมื่อวานสักเย็นๆที่ผ่านมาสื่อระดับประเทศของเกาหลีใต้เรียกได้ว่าเป็นสื่อเบอร์หนึ่งของพวกเขาเลยก็ว่าได้ที่มีชื่อว่า เค บี เอ็น แล้วก็มีอีกหลายๆสื่อของเกาหลีใต้นะครับออกมารายงานข่าวเหมือนกับนัดหมายกันไว้ล่วงหน้ายังไงก็ไม่ทราบโดยสื่อเกาหลีใต้ได้มีการออกมาเตือนประชาชนชาวเกาหลีใต้ทุกๆคนว่าในช่วงช่วงนี้ถ้าใครที่คิดจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามประเทศที่ไม่ควรจะไปเหยียบประเทศนั้นก็คือกัมพูชาเนื่องจากมีการแจ้งเตือนจากชาวกัมพูชาหลายต่อหลายคนที่เคยมีประสบการณ์เลวร้ายมากๆในตอนที่เขาเดินทางไปเที่ยวที่นั่นไม่ว่าจะเป็นการไปเจอกับแก๊งรีดไถแก๊งโจรขโมยแก๊งขอทานแก๊งอุ้มไปเรียกค่าไถ่และที่สำคัญคนที่เป็นมิจฉาชีพของเขมรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพวกเขามักจะเจาะจงนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้แล้วเนี่ยเท่ากับหวานปากเลยก็ว่าได้เนื่องจากประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่เพิ่งจะเริ่มเดินทางไปเที่ยวที่นั่นยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรสักเท่าไหร่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือว่าชาวไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะพอรับมือกับไอ้พวกนี้ได้แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เนี่ยคือยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับก็เลยยิ่งถูกจับตามองของพวกแก๊งเหล่านั้นได้อย่างง่ายๆขนาดเฉพาะแก๊งขอทานถ้าเห็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็คือยืนขอจนกว่าจะได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องที่ว่ามีหนุ่มชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าอยู่ดีๆในระหว่างที่เขากำลังเดินเล่นอยู่ในกรุงพนมเปญก็มีกลุ่มคนชาวกัมพูชาเดินเข้ามาขอเงินเขาแบบดื้อๆซะอย่างนั้นซึ่งเขาก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องให้ไปประมาณ สองหมื่น เหรียญนะครับแล้วชาวเกาหลีใต้คนนั้นเขาก็เดินไปแจ้งเจ้าหน้าที่ชาวกัมพูชานะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ดูเหมือนจะไม่ใส่ใจแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะสุดท้ายก็เลยกำความแค้นครั้งนี้มาแจ้งแล้วก็มาแฉที่ประเทศบ้านเกิดมันซะเลยแล้วพอมีคนเกาหลีใต้หลายต่อหลายคนได้มาแจ้งเรื่องนี้กับทางสื่อนะครับทางสื่อก็เลยเอามาแฉมันแบบจัดเต็มรวมถึงได้มีการลงพื้นที่พิสูจน์ด้วยตาตัวเองด้วยนะครับว่ามันเป็นจริงตามที่มีคนเล่าให้ฟังหรือเปล่าแต่สื่อเกาหลีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าพื้นที่ที่เขาลงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ไหนแถวไหนนะเขาแค่บอกว่ามันเป็นถนนแห่งหนึ่งในกัมพูชา อ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับขนาดนักข่าวของเกาหลีเองเนี่ยทันทีที่เข้ามาเหยียบพื้นที่ของกัมพูชาก็โดนรีดไถเงินจากเจ้าหน้าที่เขมรแล้วนะครับโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ย ซึ่งทางสื่อของเกาหลีเขาก็แชร์เอาไว้ประมาณนี้แล้วก็มีการทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์ในการเที่ยวที่กัมพูชาแล้วเจอกับประสบการณ์แย่ๆก็ให้เข้ามาคอมเมนต์ได้ที่ช่อง YouTube รวมถึงช่อง Facebook รวมถึงเพจของ เค บี เอส ได้เลยนะครับ ซึ่งก็มีคนเกาหลีหลายต่อหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วพอข่าวนี้เนี่ยมันถูกตีแผ่ลงในสื่อของเกาหลีใต้คนเขมรพอได้เห็นนะครับก็ถึงกับช็อกตาตั้งกันไปตามๆกันบางคนก็บอกว่าโอ้โหสื่อเกาหลีลงข่าวแบบนี้ไม่แคร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยใช่ไหม ถ้าคุณลงข่าวแบบนี้กัมพูชาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วถ้ากัมพูชาไม่มีนักท่องเที่ยวใครจะรับผิดชอบ หรือบางคนของคนเขมรก็เข้ามาบอกว่าสิ่งที่สื่อเกาหลีแชร์นั้นมันเป็นเรื่องจริงเพราะเจ้าหน้าที่ของกัมพูชานั้นไม่เคยคิดจะเอาจริงเอาจังไม่เคยคิดจะปราบปรามกับเรื่องพวกนี้ ในอนาคตเชื่อได้เลยว่าคงจะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่กัมพูชาอีกต่อไปคงจะไม่ใช่แค่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆก็คงจะค่อยๆหายหายกันไปถ้ายังไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นเต็มๆของทั้งเกาหลีใต้และก็เขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของเกาหลีใต้ก่อนนะครับและในช่วงหลังๆก็จะเป็นของคนเขมรเขา คอมเมนต์แรกจากคนเกาหลีใต้ก็บอกว่าถ้าหากโจรขโมยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นเจ้าหน้าที่ของเขมรคงไม่สามารถที่จะจัดการได้หมดตอนนี้ประเทศกัมพูชามันเหมือนเป็นประเทศแห่งอาชญากรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครที่ต้องการมีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกโจรขโมยหรือใครอยากจะเล่นเกม จี ที เอ ในชีวิตจริงผมขอแนะนำให้เดินทางไปที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงไม่คิดจะจัดการเรื่องนี้ให้มันเป็นจริงเป็นจัง เห็นล่าสุดเขาออกมาบอกว่าถ้าเกาหลีใต้ลงข่าวแบบนี้เขาจะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับเรานี่ ทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะจัดการเรื่องนี้ให้มันเรียบร้อยแต่เขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าคุณเคยไปเที่ยวที่กัมพูชาคุณจะรู้ได้เลยว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ไม่ควรไปเยี่ยวเอ้ยไม่ควรไปเที่ยวที่นั่นโดยเด็ดขาด พวกเขาพร้อมจะขูดรีดนักท่องเที่ยวในทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐพ่อค้าแม่ค้าที่พร้อมจะอัพราคาในการฟันลูกค้าให้มันหัวแบะรวมถึงมีแก๊งโน่นนี่นั่นอะไรที่พร้อมจะขูดรีดคุณได้ในทุกเมื่อ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคุณเป็นคนเกาหลีใต้แล้วคุณต้องการไปเที่ยวที่กัมพูชาแนะนำเลยให้คุณพกเงินสดเอาไว้เยอะๆเพราะจะมีคนเข้ามาขอเงินคุณอยู่ตลอดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงอย่างที่เขาบอกมาประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ล้าหลังแต่พวกเขาเข้าใจว่าตัวเองนั้นเป็นประเทศแห่งมหาอำนาจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในตอนนี้รู้สึกว่ายังคงมีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ที่ยังคงถูกจับตัวเอาไว้เรียกค่าไถ่ทำไมเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้ถึงไม่จัดการอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย พวกคุณควรที่จะรีบเดินทางไปที่กัมพูชาและไปช่วยเหลือพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสถานทูตเกาหลีใต้ที่นั่นทำไมพวกคุณถึงไม่ทำอะไรสักอย่าง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อมากเรื่องคนไม่มีงานทำภายในประเทศจึงทำให้ประเทศของพวกเขานั้นต้องส่งคนออกมาหางานทำที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือเป็นประเทศเกาหลีใต้ แล้วคิดดูสิ คนกัมพูชาหลายๆคนเดินทางมาทำงานที่เกาหลีใต้ แต่คนเกาหลีใต้เวลาไปเที่ยวที่กัมพูชากลับถูกพวกเขานั้นจับเอาไปเป็นตัวประกัน นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของคนเกาหลีใต้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่านะครับ อยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยโอ้โห เดือดเดือดทั้งนั้น คอมเมนต์แรกก็บอกว่าทำไมคนเกาหลีใต้ถึงได้ออกข่าวอะไรแบบนี้ คุณทำแบบนี้แล้วนักท่องเที่ยวที่ไหนจะกล้าเดินทางมาที่กัมพูชาล่ะ ทำไมทำอะไรถึงไม่รู้จักคิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโทเขมรสื่อต่างชาติลงข่าวแบบนี้ แล้วอนาคตประเทศของเราจะเป็นแบบไหน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อต่างชาติเริ่มจะลงข่าวอะไรแบบนี้แล้วนะ จะมีเพียงแค่สื่อในประเทศกัมพูชาเท่านั้นที่ยังไม่ลงข่าวนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเกาหลีใต้ที่เดินทางมาที่กัมพูชาพวกเขาก็เข้ามาทำงานทุจริตเหมือนกับคนจีนนั่นแหละ บางทีพวกเขาอาจจะขัดผลประโยชน์กันเอง แล้วก็มีปัญหากันเอง แล้วมาโทษว่าเป็นชาวกัมพูชาที่จับพวกเขาไปเรียกค่าไถ่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศของเราเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน ประเทศของเรากำลังจะถูกแบนจากชาวโลก เพราะผู้นำที่ไร้ประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อเกาหลีรายงานข่าวว่าคนของพวกเขาโดนจับที่กัมพูชา แล้วทีคนของเราโดนจับที่นั่นล่ะ ทำไมพวกเขาถึงไม่รายงานข่าวบ้าง เออาเออาอะไรก็โทษแต่คนเขมรไม่เข้าใจเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนเกาหลีแย่มากๆ คุณทำสกู๊ปแค่สกู๊ปเล็กๆของคุณ แต่มันสร้างความเสียหายให้กับกัมพูชาได้ทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมมีเพื่อนชาวเกาหลีใต้ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้คนเกาหลีใต้ให้ความสำคัญและใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆ ตอนนี้พวกเขากำลังรณรงค์กันอย่างสุดๆ ว่าห้ามมาเหยียบที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมถึงไม่มีการออกมาชี้แจงอะไรใดๆเลยจากเจ้าหน้าที่ของเขมร คุณคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบลงง่ายๆแบบนี้เหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกอายคนเกาหลีมากๆ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าคนของเราไปขโมยสายไฟที่ญี่ปุ่น ก็อายญี่ปุ่นไปแล้วทีนึง ตอนนี้ดันมีเรื่องกับเกาหลีอีกแล้ว เฮ้อ อ่า ก็ทั้งคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วก็คนเกาหลีไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับ จริงๆอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของอ่ากระทรวงต่างประเทศของกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะบอกว่ากระทรวงกัมพูชาเนี่ยโคตรมึนนะครับ เขาออกมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยแม้แต่นิดเดียว สื่อเกาหลีเนี่ยเอาเรื่องโกหกไปเล่นนะครับ โอ้โห ก็คือไม่ยอมรับนั่นแหละว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศแห่งอาชญากรอะไรโน่นนี่นั่นนะ แถมมีการข่มขู่ไปถึงสถานทูตเกาหลีใต้ด้วยนะครับ ว่าถ้าหากไม่เลิกเล่นข่าวนี้เนี่ยเขาจะตัดความสัมพันธ์อันดีกับเกาหลีใต้ซะอย่างนั้นนะครับ อือหืออ่ะก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันแล้วกัน สวัสดีและสวีดัสครับ